โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Soul Drum นะครับผม Soul Drum เรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ มีทุกอย่างเลยนะฮะ Tree Work Conga Yeah, this is the truck. มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ ต้องถามเขาว่าอันไหนที่เป็นมือหนึ่งมือสองนะ กระเป๋าจิมเบ้ จิมเบ้ไม้ กองชุดนะครับ ฉาบ เจ้าของร้านน่ารักมากนะครับผม มิสเตอร์รักนะครับ นี่โซดัม นี่เป็นอะไรกองนะครับ ไม้ต่างๆ โคมไฟสวยมาก เป็นช็อป รับซ่อมด้วย โอ้ กองเก่าๆเยอะแยะเลย ซาเบียน แล้วก็แพดเดิลต่างๆนะครับ กรณีของเด็กๆนะ อ้าว นี่เจอแล้ว Made in Thailand
Okay, so he's gonna come in tomorrow in the morning at nine thirty. I'm gonna have to
แล้วก็กระเป๋าฮาร์ดแวร์ต่างๆ ขาตั้งบองโก้
So.
Are you splitting up the, the big one?
Mm-hmm.
เรามาดูกันนะครับว่า
So.
อะไรเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็ คาเบล แจมบ็อกนะ ห้าสิบ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ประมาณพันสามนะครับผม ของน่าใช้มาก อันนี้คือของมือสองนะฮะ
So those kind of, did you polish them up already, the whole thing?
Yep.
And you just gotta repair the snare.
กระเป๋าลุง หนวด
Yeah, I'm just like putting some pearl stands, two pearl stands to replace all the pearl hardware.
ทิมเบอร์ เลต อ่า อันนี้เป็น second hand นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่อง Personal Variety แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยครับผม
Okay.
ช่อง Pakkavat Guayraksa นะครับ มีอะไรดีๆส่งมาให้ดูใหม่นะ สวัสดีครับ
Okay.